ระทึกกันอีกแล้วนะครับสำหรับคืนนี้เพราะว่าเฟดเนี่ยจ่อขึ้นอัตราดอกเบี้ยณเวลาตี 1ของวันนี้นะครับพร้อมกับแถลงการที่ทุกคนเนี่ยจับตามองนะครับว่าเฟดจะมาอีท่าไหนตอนตี 1:30นะครับเรียกได้ว่าภายในครึ่งชั่วโมงเนี้ยบอกเลยนะครับว่าใครใจไม่ถึงพอเนี่ยนั่งทับมือไว้ดีกว่านะครับและถามว่าในคืนนี้หรือก่อนเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราคาดหวังอะไรได้อีกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ
จะดีแค่ไหน ถ้ามีนักวิเคราะห์คอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ปรึกษาด้านการลงทุนกับ InterGOLD โทร 02 222 0007 ได้เลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ InterGOLD หรือนายโกอินเตอร์นะครับ ก็นะครับ <laughs> วันที่ทุกคนไม่รู้ว่ารอคอยหรือเปล่านะครับบางคนก็อาจจะอยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปนะครับเพราะว่าคืนนี้นั้นเรามีเฟดนะครับก็การที่เราเห็นทองคำหรือสินทรัพย์อะไรร่วงมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะ <laughs> คนนี้แหละครับก็เพราะ เฟดท่านนี้นี่เองนะครับนายเจโรมพาเวลนะครับที่ได้ออกมาประกาศกร้าวเรื่องอัตราดอกเบี้ยว่ายังไงก็ต้องขึ้นเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้นะครับซ้ำแล้วเนี่ยเงินเฟ้อในเดือนนี้ที่ออกมาเนี่ยแทนที่จะลดต่อเนื่องจะได้ทำให้ตลาดเนี่ยใจชื้นเข้าขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าหลายตลาดก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการ rebound ขึ้นมาด้วยแบบอุ้ยเงินเฟ้อลดแล้วนะครับทุกคนก็ดีใจนู่นนี่นั่นนะครับแต่พอเงินเฟ้อในเดือนนี้เนี่ยกลับไม่ลดติดต่อกันเป็นเดือนที่2นะครับนั่นเลยทำให้ทุกคนเนี่ยกังวลนะครับว่าเฟดจะมาทำอะไรอีกหรือเปล่านะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้กันแล้วนะครับซึ่งที่จริงรู้กันแล้วอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยยังไงเฟดเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมาดูที่ความน่าจะเป็นนะครับด้านซ้ายเนี่ยเอาง่ายๆแล้วกันอันนี้คือ3 step นะครับ3 step ก็คือจาก 2.5% ขึ้นเป็น 3.25% เนี่ย 84% ที่จะมีโอกาสออกหน้านี้นะครับและอันขวาเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมบอกเลยตอนที่เงินเฟ้อเนี่ยออกมาสูงนะครับออกมาไม่ลดละกันนะครับไอตัวด้านขวาเนี่ยขึ้น4 step นะครับคือขึ้นเป็น 3.5% เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35% นะครับเรียกได้ว่าไอตัวเลขตรงนี้แหละทำให้ตลาดนะครับหุ้นนะครับทองคำโดนเทขายหมดแล้วดอลลาร์เนี่ยแข็งปี๊ดเลยเพราะเขาเชื่อกันว่าในยังไงเนี่ยในปลายปีนี้นะครับเผลอๆอาจจะถึงต้นปีหน้าด้วยซ้ำที่เฟดจะดำเนินขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับในวันที่เฟดกำลังจะบอกนะครับก็ ความน่าจะเป็นก็ลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ถือประมาณ 16% ก็คิดว่าไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ตลาดกันแล้วนะครับแต่ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้เพราะว่า ขนาดเงินเฟ้อเดือนที่แล้วลดเนี่ยเฟดยังกล้าออกมาแบบ เรียกได้ว่าฟันตลาดเลยนะครับเขายังไม่ทันทำอะไรเลยนะเขาแค่พูดว่า ยังไงต้องมีคนเจ็บตัวต้องดำเนินการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ยคือแค่นั้นตลาดก็ร่วงหมดแล้ว ซึ่งทำไมรู้ไหมครับ ซึ่งเฟดอะรู้อยู่แล้วว่าการที่เขาออกมาพูดแบบนี้ตลาดต้อง crash ตลาดต้องร่วง แต่เขาก็ยังพูดอยู่นะครับ แล้วมาถึงวันนี้เนี่ย 16% เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกหน้านี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเอาตามความน่าจะเป็นเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยชัวร์อยู่แล้วนะครับ และถามว่าถ้าด้านซ้ายชัวร์อยู่แล้วเนี่ย ทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะแล้วก็มาดูตัวกราฟทองกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ ว่าทองคำเนี่ยโดนกดดันจากฝั่งขายค่อนข้างเยอะนะครับ และตัวกราฟเนี่ยมันจะพอช่วยได้นะครับ ว่าณตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยกองหรือคนกลัวอยู่ในบริเวณไหน คนรออยู่ตรงบริเวณไหน กราฟมันจะโชว์ให้เห็นนะครับอ่ะ มาดูที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวกราฟนะครับ ขอดูเป็นราย4ชั่วโมงนะครับ เนี่ยตัวกราฟทองคำนะครับ ถ้าให้ตีนะครับณตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่า 1680 ซึ่งเคยเป็นแนวรับแบบระดับ 2 ปีนะครับ ตอนนี้มันหลุดมาแล้วเนาะ หลุดมาแบบชัดเจนระดับหนึ่งด้วยนะครับ พอราคาขึ้นไปแตะโดนตบ ขึ้นไปแตะโดนตบ เนี่ย 2-3 ครั้งและเมื่อตอนกลางวันนี้เองนะครับ จู่ๆก็พุ่งขึ้นมาปี๊ดเลยนะครับ จะเหมือนจะแตะนะครับ แต่ก็โดนตบอยู่ดี นั่นหมายความว่าบริเวณ 1680 เนี่ยแข็งมาก แข็งมากนะครับ แล้ว ดังนั้นเนี่ยในคืนนี้จับตาตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณจู่ๆว่าราคาเฟดออกมาประกาศปุ๊บ ราคาทอง rebound คุณอย่าเพิ่งชะล่าใจว่าราคาจะขึ้น ถ้ายังไม่ผ่าน 1680 หรือยังไม่เบรกแบบชัดเจนแบบเขียวๆไปเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ราคาแบบไม่พุ่งปิด 1 ชั่วโมงอะสมมติ 1 ชั่วโมงเนี่ยถ้า 1 ชั่วโมงเนี่ยยังปิดและยังยืนไม่ได้นะครับ คุณอย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมที่เคยเจออะไรพวกนี้มาเนี่ย เวลาที่ราคาทอง rebound หรืออะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลาของเฟดเนี่ย ส่วนมากเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านไปสัก 1-2 ชั่วโมงนะ เขาโดนตบได้เสมอนะครับ ถึงแม้ว่าจะทะลุ 1680 ก็ตาม ดังนั้นนะครับ คุณอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับ ในคืนนี้ ซึ่งผมคิดว่าเกณฑ์ที่จะ rebound เนี่ยมีค่อนข้างสูง เพราะอะไร เพราะว่า ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าจะขึ้น 3 step ดังนั้นเนี่ยการที่ราคาทองลงมาถึงระดับนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่านะครับศัพท์เทคนิคเรียกว่า sell on fact นะครับคือทุกคนเนี่ยเก็งข่าวกันหมดแล้ว ทุกคนรู้ข่าวกันหมด แล้วถ้าทุกอย่างมันออกมาเป็นตามคาดเนี่ยคนที่ขายมาก่อนเนี่ยบางทีเขาโอเคตามคาดแล้วถ้าราคาไม่ลงต่อเขาก็ซื้อกลับนะครับมันก็จะเกิดอะไรแบบนี้มันจะอาจจะมีการ rebound เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งนั่นก็จะไม่แปลกนะครับและนั่นก็เป็น1ช็อตนะครับที่ว่าถ้าดอกเบี้ยออกมา3 step ตามที่คาดเนี่ยคิดว่าเคส sell on fact หรือเคสที่ตลาดเขาเก็งกันมาแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดเนี่ยคุณก็ต้อง ติดตามที่ 1680 ไว้ให้ดีนะครับ คือถ้า rebound มาแล้วยังไม่ผ่าน หรือถ้าผ่านแล้วยังไม่ยืนนะครับ คุณก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไป ถ้าใครมีดอย ใครค้างอยู่ด้านบน ติดอยู่ด้านบนยังไม่ได้ออกนะครับ จังหวะที่ราคาขึ้นไป rebound ให้คุณแล้วเนี่ย ถ้าคุณใจไม่ค่อยดีแล้วนะครับ รู้สึกเครียดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ขายออกมาบางส่วนก็ได้ และอีกส่วนหนึ่งลุ้นเผื่อขึ้นนะ เพราะว่าถ้าราคามันขึ้นจริงอ่ะ มันขึ้นจริงแหละ แต่ว่ามันจะมีจังหวะให้คุณซื้อตามนะครับ แต่ว่าถ้าราคามันขึ้นไม่จริงแล้วมันโดนตบมาเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะไม่ได้ปล่อยของไม่ได้ออกนะครับ มันก็อาจจะยิ่งเครียดซ้ำซ้อนเข้าไปใหญ่นะครับ นั่นก็เป็นเคสแรกนะสำหรับตอนตี 1ถ้าเฟดออกมาประกาศ 3 step ก็มีโอกาสที่จะ rebound นะครับมีโอกาสที่จะ rebound 1680 คุณจำไว้เลย และอีกเคสหนึ่งก็เช่นกันนะครับ สมมติว่าออกมา 3 step sell on fact ก็จริง แต่คนก็จะ sell ต่อ คนก็จะขายต่อก็เป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าราคานะครับคุณตรงนี้นะครับ 1650 นะครับ บริเวณตรงนี้ถ้าทะลุเมื่อไหร่นะครับ คุณจำไว้เลยว่าเหวค่อนข้างลึกแนวรับไม่ค่อยมีนะครับ ก็ใครเล่นสั้นซื้อสั้นก็ขายออกมาก่อนได้นะครับอันนี้ก็ให้ระวังไว้นะครับ หรือว่าเอาจริงๆ ถ้าแบบไม่คิดอะไรจริงๆนะ คุณรอสักตี 3นะครับ รอตี 2ตี 3ให้มันชัดเจน แล้วตอนนั้นแหละเดี๋ยวเทรนมันจะ run นะครับ ถ้าเราไปทำอะไรใน 1 ชั่วโมงผมบอกให้เลยนะ ตี 1ถึงตี 2คุณทำอะไรในระหว่างนั้นอ่ะ มันไม่การันตีว่าคุณจะถูกทาง เพราะว่าเป็นรถไฟเหาะได้จริงๆนะขึ้นลงขึ้นลงแบบนั้นมันเป็นไปได้หมดในช่วงเวลาตี 1ถึงตี 2ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากจะปวดหัวรอตี 2ถึงตี 3คุณจะชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับ และอีกเคสหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คือเคสที่ออกมา3 step แล้วก็ร่วงนะ แล้วก็มีเคสที่ออกมา3 step แล้ว rebound อีกเคสหนึ่งก็คือ4 step อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ4 step เป็นการเซอร์ไพรส์ตลาด ร่วงยับนะครับ อันนี้คืออันตรายมาก ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ปล่อยจอยนะครับ ปล่อยจอยนั่งนิ่ง ๆ ไว้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนั้นแล้วกัน หรือถ้าใครเนี่ยซื้ออะไรไว้ก็เตรียม cut loss ให้ดีนะ ถ้าออกมา4 step นะครับ อ่ะและนั่นก็ เรียกได้ว่าเป็น 3 เคส 3 สไตล์นะครับ แต่พูดกันง่ายๆแล้วกันว่าทองคำในจังหวะนี้ ไม่ขึ้นง่ายๆแล้วกันนะครับ rebound เป็นไปได้ แต่จะให้ขึ้นทันทีทันใดนั้น อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องรอสักหน่อย รอให้วันนี้มันผ่านพ้นไป รอให้มันมีสัญญาณบวกรายวันราย4ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ ตรงนั้นเราจะค่อนข้างมั่นใจมากกว่านะตอนนี้เนี่ยก็พยายามนั่งทับมือไว้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีแผนจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย ตรงนี้มันหวือหวาอยู่แล้วนะครับ คุณก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องวางแผนเรื่องความเสี่ยงดีๆแล้วกันนะครับ และนั่นก็เป็นตัวเคสนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ 4 step นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็พูดถึงตัวราคา spot ไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวราคาทองไทยกันบ้างว่าทองไทยบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูค่าเงินบาทซะก่อน 37.17 อันนี้คือ all time high ในรอบ 16 ปีนะครับ หรือว่าเป็นการอ่อนค่าที่มากที่สุดในรอบ 16 ปี ตามเทคนิคตามอะไรแล้วเนี่ย 37.11 เนี่ย ด้านบนไม่ค่อยมีแนวต้านแล้วนะครับ มีโอกาสเห็น 38 นะครับ ดังนั้นทองไทยนะครับ ถึงแม้ว่าการที่จะไป 38 คุณนึกก่อนว่าเคสอะไร นะครับ ก็คือเคสที่ดอลลาร์แข็งมากๆ ถูกไหมครับ เมื่อดอลลาร์แข็งมากๆ อะไรจะเกิดนะครับ ก็คือตัวทองคำ spot เมืองนอกเนี่ยก็น่าจะโดนกดดัน ถ้าเป็นเคสนั้นจริงๆเนี่ยโอเคครับ ทองต่างประเทศร่วงนะครับ แต่ ทองไทยบ้านเราเนี่ยเงินบาทจะมาช่วยตรงนั้นนะครับ จะทำให้ราคาเนี่ยพยุงพยุงทรงๆเนี่ยตามที่ผมได้เคยบอกมาหลายคลิปเนี่ยผมคิดว่า 29,000 ต้นๆเนี่ย น่าจะเป็นแนวรับสำคัญของตัวทองคำไทยนะครับหรือบวกลบเล็กน้อยจะลบกว่านี้ได้100 บาท 200 บาท เป็นไปได้หมด แต่ผมคิดว่าถ้าใครจะเก็บสะสมระยะยาวเนี่ยแล้วถ้าแล้วแต่คนนะถ้ามีของมาด้านบนแล้วตรงเนี้ยก็ถือเป็นจุดที่เป็นจุดเกือบสุดท้ายแล้วที่คุณจะเก็บแล้วคุณหวังว่าโอเคจบแล้วถ้ามันลงไปกว่านี้เนี่ยคุณก็รอไปเลยนะครับรอไปเลยโอเคด้านบนติดไปก่อนด้านล่างเดี๋ยวมารอต้นทุนดีๆอีกครั้งหนึ่งนั่นก็โอเคนะครับแต่ว่า จุดตรงนี้อย่างที่บอกว่า 29,000 เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าค่าเงินบาทนะครับมีโอกาสแข็งไปมากมีโอกาสอ่อนไปมากกว่านี้นะครับแล้วมันก็จะเป็นจุดเก็บของเรานะครับสำหรับคนที่เป็นสายเล่นค่อนข้างระยะยาวนิดหนึ่งนะครับแล้วมาดูเนี่ยตัวกราฟเนี่ยเป็นยังไงโอเคนะครับกราฟทองไทยเนี่ยก็สังเกตว่าก็เริ่มเป็นขาลงเช่นกันนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยเป็นขาลงที่ค่อนข้างสวยงามสวยงามในเชิงเทคนิคสำหรับเทรนขาลงนะครับก็คุณก็มองกรอบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันก็มีโอกาสเนี่ยมันใกล้มา 29,000 เนี่ยการที่จะเด้งขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับก็นะครับตรงนี้ทำไมถึง 29,000 ผมบอกว่าโอเคเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยแนวรับเนี่ยตรงเนี้ยปุ๊บเห็นไหม 29,000 นะครับถ้วนๆบวกลบได้นิดหน่อยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่โอเคเลยนะครับสำหรับตัวทองคำแท่งบ้านเรานะครับอย่างไรก็ดีนะครับ ก็ไม่อยากพูดตรงนี้เดี๋ยวค่อยผ่านเรื่องเฟดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพูดเรื่องกนง.อีกทีแล้วกันนะครับกนง.ก็มีนัดนะครับขึ้นดอกเบี้ยเช่นกันตรงนี้ก็อันตรายอยู่นะว่าไม่รู้ว่าเงินบาทเราเนี่ยจะอ่อนค่าไปได้มากกว่านี้ไหมถ้ากนง.เปลี่ยนท่าทีเป็นการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็น่าสนใจอยู่ทีเดียวแต่ว่าค่อยว่ากันแล้วกันวันนี้มาเอาเฟดก่อนนะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวทองไทยเนาะเห็นแล้วว่าแนวรับอยู่ที่ 29,000 ได้อยู่นะครับได้อยู่ โอเคนะครับแล้วก็มาสรุปตรง เทคนิคระยะสั้นกลางยาวบ้างแล้วกันนะครับเป็นแบบสั้นๆนะครับก็คือว่า เป็นยังไงเทคนิคนะครับกราฟทองเมืองนอกตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็บอกกันตรงๆเลยนะครับว่าลบทุก time frame นะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะครับแดงทุก time frame นั่นหมายความว่าแรงกดดันทางฝั่งขายค่อนข้างเยอะนะครับตราบใดที่ time frame เนี่ยแต่เนี้ยไม่ได้เปลี่ยนเป็นเขียวอย่างน้อยเนี่ยรายวันรายสัปดาห์ขอเขียวสัก2วัน <laughs> เขียวสักวันหนึ่งแล้วสัปดาห์หนึ่งเขียวเนี่ยมันจะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ณตอนนี้เนี่ยมันติดลบมาค่อนข้างอย่างต่อเนื่องนะครับ RSI นะครับเป็นไง RSI เนี่ยก็อยู่โซนด้านล่างนะครับมันก็ถามว่ามันขายมาเยอะไหมก็ขายมาเยอะแหละแต่ยังมีพื้นที่ให้ลงได้ต่อนะครับดังนั้นยังไม่พีคเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณขาลงนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นยังไงนะครับ 1650 1660 ที่เรากำลังลุ้นอยู่ตรงนี้ว่าจะแตกหรือไม่แตกเนี่ยในคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ 1680 ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่มาก่อนเอ้ยเป็นแนวรับใหญ่มาก่อน ตอนนี้เป็นแนวต้านแล้ว ตรงนี้ถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ยยังไม่เห็นท่าทียังไม่เห็นภาพที่จะ rebound แล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่สามารถยืนทะลุ 1680 ไปได้รายสัปดาห์เช่นกันนะครับ คล้ายกันเลยนะครับ แต่ให้เพิ่มมาหน่อยที่ 1,700 นะครับ รายเดือนล่ะ รายเดือนเนี่ยผมบอกเลยว่าอันตรายนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะเล่น 1680 ถึง 2075 เนาะ ตอนนี้หลุดมาแล้วเนี่ยผมให้ 1550 นะครับ รายเดือนเนี่ยแนวรับค่อนข้างลึกนะครับ ก็พยายามนั่งทับมือไว้ก่อนนะครับ ถ้าอะไรยังไม่ชัดเจนนะครับ มาดูที่กลยุทธ์สั้นกลางยาวกันบ้างแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมก็เขียนไว้แล้วนะครับ ใครที่แคปได้ก็ลองไปดูนะครับว่าโอเคไหมนะครับ ก็คือระยะสั้นเนี่ยกรอบเนี่ย166 1660 ถึง 1680 อยู่แล้วก่อนที่เฟดจะประกาศนะครับ คาดถ้าเฟดขึ้น 3 step เนี่ย ด้วยความที่มันอาจจะเกิด sell on fact นะครับ ก็ทองมีโอกาส rebound 1680 ได้ แต่ว่าถ้ายังไม่ผ่านนะครับ หรือว่าถ้าผ่านไปแล้วยังยืนไม่ได้ 1-2 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ได้การันตีว่าจะขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสโดนตบได้นะครับ แต่ถ้าเซอร์ไพรส์ตลาด 4 step เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดิ่งแน่นอนนะครับ 16 1650 เนี่ย ลงไปสู่ 1,550 ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ณตอนและนั่นคือเป็นแค่ step แรกนะครับ step ที่2เนี่ยคือ 1.30 หรือประมาณตี 1:30เนี่ยเฟดจะมาแถลงการอีกนะครับไอ้ตรงนี้แหละเขาสำคัญกว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยเมื่อกี้เพราะดอกเบี้ยเมื่อกี้รู้อยู่แล้ว แต่ที่ไม่รู้เนี่ยเฟดจะออกมาทำอะไร จะมาพูดอะไร จะมาเขย่าขวัญตลาดอีกไหม อันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องดูนะครับ ต้องรอตามว่าเขาจะพูดอะไรนะครับ เงินเฟ้อที่เขาคาดการณ์เนี่ยไอ้มันเริ่มจะลดหรือยังตามที่เขาคาดคะเนนะครับ ถ้ายังไม่ลดเนี่ยก็ยังจะเห็นการขึ้นดอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องรอดูจริง ๆ นะครับ อันนั้นคือของจริง ตี 1:30อ่ะคือของจริง ตี 1อ่ะคือของที่แค่สวิงละกันนะครับ ประมาณนั้น ระยะกลางเป็นยังไง กราฟยังไม่สวยนะครับ รายสัปดาห์แรงขายสูง อย่างน้อยอ่ะขอ 1 สัปดาห์นะ ถ้าจะเอาขึ้นนะ สัปดาห์นี้ขอเขียวสักแท่งหนึ่งนะครับ จะดีมาก แต่ดูจากสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมเปิดกราฟให้ดูจะเห็นว่าเขียวยากมากนะครับ ประมาณนั้นละกัน เฟดภาพรวมเนี่ยกดดันตลาดอยู่แล้วขึ้นดอกมันชัดเจนมากๆนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูท่าทีวันนี้เนาะถ้าเขาบอกว่าเริ่มเศรษฐกิจเริ่มไม่ค่อยดีแล้วไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้อีกแล้วก็อาจจะ rebound ได้ แต่ถ้าไม่เนี่ยก็ยังไม่เห็นผลนะครับ รายเดือนนะครับรายระยะยาวนะกราฟไม่สวยเลยนะครับ เร็วสุดเนี่ยถ้าตามที่เทคนิคที่ผม เอามาวิเคราะห์เนี่ยอาจจะต้องรอถึงเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยชัดเจนแล้วว่า ถ้าปิดแดงๆแบบนี้นะ เดือนตุลาก็จะลงต่อ แต่ว่าถ้าเดือนตุลาเนี่ยเขามีสัญญาณบวกมาได้เนี่ย เดือนพฤศจิกาเราลุ้นได้ แต่ดังนั้นเนี่ยณวิช่วงนี้ถ้าตุลายังไม่มีสัญญาณบวกเนี่ย พฤศจิกาก็ยังลงต่อดังนั้นเนี่ยครับก็ต้องรอดูจนถึงต้นพฤศจิกาเลยว่าตุลาเขาเป็นยังไงนะครับระหว่างนี้นะครับอาจรอตัวเลขเงินเฟ้อแต่ละเดือนไปก่อนถ้าแต่ละเดือนเนี่ย เขาออกมาชะลอเดือนเดียวไม่ได้ด้วยต้องชะลออย่างน้อย2เดือนติดต่อกันนะครับเพื่อให้เห็นว่าเงินเฟ้อมันชะลอจริงๆอันนั้นแหละจะเป็นสัญญาณปรับสัญญาณกลับตัวที่ดีผมเลยจึงบอกว่าพฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนที่ถ้าจะลุ้นขึ้นเนี่ยก็ต้องเดือนนี้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันจะประกาศมาตุลา1แล้วพฤศจิกา1มันจะ2เดือนพอดีนะครับก็ต้องรอภาพนั้นนะครับถ้าบวกตลาดเนี่ยยังลงอยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าต้องรอนิดนึงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวกราฟทองคำแบบจริงจังกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูที่รายเดือนก่อนนะครับรายเดือนเนี่ยผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับก็คือ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับแนวรับสำคัญมันหลุดมาแล้วนะครับถามว่า แนวรับต่อไปเนี่ยมันก็ประมาณ1550เนาะเนี่ยถ้าให้ชัดเนี่ยตรงนี้เป็นการก่อกลุ่มกันดังนั้นเนี่ยการที่คุณเห็นแดงๆแบบนี้แล้วแดงต่อเนื่องมา5แท่งเนี่ย คุณจะไม่แปลกใจเลยถ้าเดือนกันยาเนี่ยเขาลงแรงไปแบบ100กว่าเหรียญเนี่ยมันจะไม่แปลกเลยเพราะว่าคนเขาค่อนข้าง confirm แล้ว confirm 1คือ5แท่งติดต่อกัน confirm 2คือแท่งนี้ทะลุแนวรับนะครับ confirm 3เนี่ยไม่ต้องอาจจะไม่ต้อง confirm ก็ได้เดี๋ยวอาจจะ confirm ได้แท่งนี้นะครับก็คือแท่งเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะ confirm ให้เลยก็ได้อันนี้ก็เป็นกราฟเดือนที่น่ากังวลมากๆนะครับ มาดูที่กราฟรายสัปดาห์กันบ้างนะครับเป็นยังไงกราฟรายสัปดาห์เนี่ย นะครับที่ผมบอกว่าทำไมรายสัปดาห์เนี่ยลุ้นขึ้นลำบากนักเพราะว่ารายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงมาแดงปิดค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าคุณจะเอาสัปดาห์เนี่ยให้มันเป็นบวกให้ได้เนี่ยคือต้องขึ้นไประดับประมาณ 1,730 เลยซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ50 เหรียญหลังจากนี้ถ้าปิดแบบนี้โอเคเลยซื้อต่อได้โอเคลุ้นสวยแต่ว่ามันก็จะดูค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็ต้องรอดูเนาะว่าในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นอีกเคสนึงเนี่ยก็คือเนี่ยสัปดาห์นี้เขาหลุดมาใช่ไหมแดงมาแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานะสัปดาห์นี้จะลงต่อเนี่ยไม่ได้แปลกอะไรนะครับ RSI เนี่ย ไม่ได้พีคขนาดนั้น นะครับสามารถลงต่อได้นะครับก็รอดูนะครับก็เคสเดียวที่จะขึ้นได้นะแล้วไม่ต้องรีบด้วย คุณรอแท่งสัปดาห์เนี่ยปิดบวกที่1730 1720ขึ้นไปนะครับเพื่อเป็นเขียวแรกและแบบนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเกาะบนกันแต่ถ้าไม่เนี่ยก็ยังนะครับยัง นะครับ รายวันนะครับเทรนขาลงชัดเจนนะครับ ค่อนข้างไกลนะครับค่อนข้างไกลนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไง1680เนี่ยยังไม่ผ่านนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ กราฟค่าเงินบาทล่ะนะครับค่าเงินบาทนะครับ 37.15 ตรงนี้เนี่ยแนวต้านทะลุไปหมดแล้วนะครับก็แนวต้านด้านบนอีกทีเนี่ยจะประมาณ38เลยก็ค่อนข้างไหลๆเนาะ อันนี้ก็ยังอ่อนต่อได้ถือว่าเป็นข้อดีของทองคำแท่งละกัน เพราะว่าราคาจะลงไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็สำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยจะชอบเพราะรอบมันจะถี่นะครับ เดี๋ยวทองลงเดี๋ยวบาทอ่อนทองลงบาทอ่อนเนี่ยมันจะเกิดรอบที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เพราะว่าถ้าเขาเลือกทางเนี่ยมันจะเทไปทางใดทางหนึ่ง ถ้าคุณ ไม่ได้มีแบบจุดคัดล้อจุดป้องกันความเสี่ยงที่ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวหุ้นตัวอะไรบ้างแล้วกันนะครับ ตัวหุ้นเนี่ยก็โอ้โหนะครับ ทองเนี่ยหลายคนแบบพูดถึงทองรู้สึกทองแย่เหลือเกินลงมาเยอะ แต่ถ้าเทียบกับหุ้นเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ หุ้นเนี่ยโดนกันมาเนี่ยประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 15% นะครับ คือถ้าใครถือหุ้นอยู่ตอนนี้เจ็บกว่าทองนะทองเนี่ยโดนกัน 5% 3-5% เท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าถึงแม้ทางเราเนี่ยจะพูดแบบอู้ทองแย่เหลือเกิน แต่ถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นเนี่ยณจังหวะนี้ความเสี่ยงเยอะเท่านี้เนี่ยทองคำเนี่ย คุณจะลดน้อยสุดแล้วดาวน้อยสุดแล้ว ก็ถือว่าถ้าคุณมีเงินอยู่กับทองตรงนี้คุณโดน 2-3% เท่านั้นเองไม่ได้เยอะอะไร แต่ถ้าคุณมีเต็มพอร์ตหุ้นเลยนะ โอ้โห ยับนะครับ <laughs> แล้วยิ่งเป็นคริปโตเนี่ยนะผมไม่ต้องพูดถึงนะคริปโตเนี่ยลงหนักมากๆดังนั้นทองก็ยังโอเคอยู่นะครับ ประมาณนั้น หุ้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ภาพรวมก็เห็นชัดกันแล้วเนาะแล้วก็มาดูระยะสั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยไม่ผ่านสักที 1680 1660 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ก็คิดว่าจะเกาะอยู่กรอบนี้จนถึงเฟดเลย แล้วถ้าทะลุกรอบไหนกรอบหนึ่งอะถ้าทะลุกรอบล่างอะผมมองว่ายังไงก็ลงนะครับ แต่ถ้าทะลุกรอบบนเนี่ยผมไม่ได้มองว่าจะขึ้นขนาดนั้น ผมก็มองว่าถ้าทะลุกรอบบนอะต้องยืนได้จริงๆ อย่างน้อย 1 วันนะครับ แล้ว 1 วันเราค่อยไปซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าโดยส่วนมากนะ ถ้าขึ้นมา 1 ชั่วโมงแบบเขียวๆนะ ชั่วโมงหน้าเนี่ยมีโอกาสโดนตบ แล้วยิ่งถ้าเฟดนะครับ ขึ้นภายในตี 1ถึงตี 1:30นะ ถ้าขึ้นมาแดงเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วเฟดมาพูดต่อเนี่ยคุณเตรียมรอได้เลยนะครับถ้าโดนตบมาเนี่ยไม่ได้แปลกอะไร ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจ ถ้ามันเป็นถ้ามันดีขึ้นไปนะครับ อันนั้นก็เป็นระยะสั้นนะ ก็รอลุ้นนะครับตี 1:30เนี่ยจนถึงตี 2นั่นคือจุดที่วัดกันเลยว่าจะหมู่หรือจ่าสำหรับหลายตลาดไม่ว่าจะเป็นทองคำคริปโตหรือหุ้นนะครับ โอเค แล้วก็มาสุดท้ายแล้วครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับ ก็พูดไปแล้วนะครับตี 1นะครับ วันนี้นะครับสำคัญสุดแล้วนะครับ projection นะครับ projection หรือว่าหนึ่งก็คือ Fed Fund Rate แล้วก็เขาก็จะบอกได้ว่าในอนาคตเขามองเป็นอะไรยังไงนะครับ rate จะเป็นอะไรประมาณแค่ไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตี 1:30นะครับ อันนี้นะครับ นะครับ ครึ่งชั่วโมงคุณ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าสำหรับผมผมไม่ยุ่งเลยนะตี 1:30จนถึงตี 2อ่ะผมจะนิ่งเลย รอตี 2ให้ชัดเจนตี 2ก็ยังไม่ดีแล้วสักตี 2:30เนี่ยกำลังดีนะครับ ให้ตลาดมันนิ่งก่อนนะตอนถึงตอนนั้นคุณค่อยทำอะไรก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน อุ้ยวันที่ 24 หรือวันศุกร์ตอนประมาณตี 1มีพาเวลมาพูดอีก ไม่รู้จะซ้ำกันขนาดไหนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันที่ไม่ว่าจะคนที่คนติดหุ้นอยู่นะครับ หุ้นไทยเนี่ยถือว่ายังโอเคนะ แต่ว่าถ้าไปติดหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่ติดดอยทองเนี่ยก็รอวันนี้ลุ้นอีกทีละกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะลงสูงเพียงไรแต่มันก็มีโอกาส rebound ได้เช่นกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยรายการสรุปรายการพูดคุยลุยกราฟทองก็ขอฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ในเพจใน YouTube นะครับ ตามหลังจากนี้นะครับ ก็สามารถตามกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ